สวัสดีสบายดีพี่น้องยามเช้าคือเก่าเด้อมื้อนี้เนาะ พบพ้อกับสาวสายคือเก่าเนาะ ช่องตามสไตล์สายสาวลาว สวัสดีสบายดีทุกคนเนาะ บ่ว่าสิอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาว เช้านี้ก็มาเฮ็ดกับข้าวให้ทุกคนกินคือเก่าเนาะ ทุกคนที่ทำงาน เป็นแม่ครัวยามเช้าเด้อพี่น้อง เฮ็ดกับข้าว ตอนนี้ยังนึ่งข้าวอยู่ สิทอดปลาแล้วก็ซุปมะเขือ ต้มผักให้คุณยายกิน เดี๋ยวให้เบิ่ง กำลังนึ่งข้าวกับต้มมะเขืออยู่เด้อ ข้าวกำลังขึ้นอาย ผสมข้าวเหนียวดำเด้อนี่ มันก็เลยเป็นจั่งซี้ ประโยชน์หลายเด้อพี่น้อง เดี๋ยวให้เบิ่งหลังบ้าน วิวหลังบ้าน ยามเช้าเนาะ ต้มมะเขือ สิเมี่ยนมะเขือหรือว่าซุปมะเขือ แล้วก็ต้มผักนำเด้อ ต้มผักให้คุณยาย คุณยายว่าอยากกินต้มผักว่าซั้น แล้วก็มีผักบุ้ง ผักชี มีพริกนำ เราสิไว้ สิไว้ตำแจ่ว เป็นใดวิวหลังบ้าน เงียบสงบดีบ่ อ่า มีเสียงนกพร้อม ยามมื้อเช้า หม้อกำลังพด อันนี้คือปลาแดดเดียว ซื้อมาโลหนึ่ง ปลานิลแดดเดียวนะ ซื้อมาทอด เห็นแล้วเป็นตา คือสิเป็นตาทอดแซ่บก็เลยซื้อมาทอด กินกับน้ำพริก กับข้าวแต่ละมื้อก็มีแต่ส่ำนี้แหละเนาะ ผัก เนื้อหมู เนื้อปลาจั่งซี้ วนวนกันไป กลับข้าวแล้วเด้อเนาะ ปิ้นข้าว การนึ่งข้าวเหนียวนี่ต้องปิ้นต้องกลับหน้ามันลงพร้อม บ่ซั้นมันสิบ่สุกทั่วถึงเนาะพี่น้อง ใกล้สิได้แล้ว สีสัน เป็นตาแซ่บเดะข้าวเหนียวดำ อยู่บ้านนี่นึ่งแล้วก็ใส่น้ำตาลใส่มะพร้าว แซ่บหอม อันนี้ก็ต้มปะไว้เดี๋ยวมันมะเขือเปื่อยจั่งสิค่อยสุกเนาะ เดี๋ยวไปล้างผักก่อนเด้อเนาะ หม้อฟดแล้วผักลงแล้วเด้อพี่น้อง ลวกเอานะบ่ได้นึ่ง นึ่งเอาบ่แซ่บ สิลวกผักบุ้งก่อนเนาะ ค่อยเอาผักปังลงนำหลัง ผักปังนะแป๊บเดียวมันก็สุกแล้วเนาะ เปื่อยไว ปิดฝาไว้ โอ้ บ่ปิด สิเปื่อยแล้วบ่ น่าสิได้แล้วมั้ง วิธีต้มมะเขือนี่ใส่ปลาแดกลงไปนำเด้อพี่น้อง แล้วก็ใส่พริกดิบลงไปตำ เอ้ย ลงไปต้มพร้อมเลยเนาะ เวลามาตำใส่กันน่ะแซ่บ ท่าอีกก่อนแป๊บหนึ่ง อุ๊ย ได้แล้วแหละ ลวกเหิงมันสิเปื่อยโพด ได้แล้วเด้อพี่น้องผักบุ้ง เดี๋ยวเอาผักปังลง นี่เนาะ มีแต่ยอดใหญ่ใหญ่อวบอวบ เป็นตาแซ่บ แป๊บเดียวมันก็ลวก ไอ้ เปื่อยแล้วผักปังค่ะ หอมกินแซ่บ ใส่อ่อมหอยนี่เข้ากันเลย อ่อมหอยจูบหอยขม มื้อวานนี้ เดี๋ยวตักขึ้นก่อน พอแล้วมันสิเปื่อย ปิดไฟเลย เปื่อยแล้วบ่แซ่บ อ่า ยอดอ้วนอ้วน ใส่เบิดบ่ นี่ลวกผักของเรา เดี๋ยวไปถอนปลาก่อนเด้อ นี่พี่น้อง ปลานิลแดดเดียว ตัวใหญ่เติบ เพิ่นผ่าครึ่งเนาะแล้วก็ตาก สามตัวนี้ก็อิ่มแล้วนี่ กินสิเบิดหรือบ่แค่นั้นล่ะ เดี๋ยวสาวสายสิมาทอดปลา ทอดปลาแล้วค่อยซุบมะเขือ ท่าน้ำมันเดือดก่อนเด้อ ซื้อปลามาโลหนึ่ง จักได้จักโต ได้หลายอยู่เดะนี่ จั่งซี้แหละพี่น้องแต่ละมื้อนะ เฮ็ดกับข้าวกินเอง บางมื้อก็คร้านเฮ็ดก็ไปซื้อเอา เอาลงได้แล้วมั้ง อ้าวยังบ่อยากร้อน ทอดเทื่อละสองโต ใส่น้ำมันน้อย อืม แต่อยู่กับแม่ อยู่บ้านอยู่ไอ้ลาวอะเฮ็ดกับข้าวบ่ได้กิ เป็นเด้อพี่น้อง อุ๊ยมันแตก มาอยู่ไทยเฮ็ดกับข้าวเป็นเสย งึดหลาย อยู่บ้านแกงหน่อไม้บ่เป็น มาอยู่ไทยแกงหน่อไม้เป็น งึดบ่ บ่เคยแกงจักเทื่อมาอยู่ไทยได้แกงหน่อไม้ อุ๊ยมันแตก เดี๋ยวทอดแล้วสิให้เบิ่งอีกเทื่อ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ได้แล้วเด้อ ปลานิลแดดเดียว เดี๋ยวสิไปซุบมะเขือต่อ สิตำแจ่วแมงแคงเด้อพี่น้องกินกับต้มผัก แมงแคงที่แม่ฝากมาให้แต่บ้านนั่นล่ะ แมงแคงไข่เดะนี่ ที่มันอยู่ในต้นค้อนะ เดี๋ยวตำกันเลย แล้วแล้วเด้อพี่น้อง แจ่วแมงแคงเนาะ ของแซ่บหายาก ราคาแพงพร้อม กับข้าวเรามื้อนี้ก็แล้วแหล้วเนาะ กับข้าวเช้า แจ่วแมงแคง ซุปมะเขือ ทอดปลานิลแดดเดียว ต้มผัก แล้วก็ข้าวเหนียว มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ แซ่บแซ่บนำกันเด้อ เช้านี้ทุกคนได้หยังกินเนาะ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มาเด้อกินข้าวนำสาวสายเด้อ